รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พทบห้าเสนอรายการ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนเครือข่ายเขตดอนเมืองดีที่สุดศูนย์หนึ่งของประเทศไทยนะ <laughs> จะบอกให้
เขตดอนเมืองเจริญที่สุดในหลายๆเขตของกทมเพราะเครื่องบินทุกสายการบินทั่วโลกมาลงที่นี่แม่นบอ
แม่นแล้ว
แผ่นดินสยามใครรู้ใครลามแล้วเป็นไม่ได้
เขตที่เข้มแข็งที่สุดดีที่สุดในกทมคือ
ดอนเมือง
ในงานเฉลิมฉลององค์กรต้นแบบด้านสิทธิมนุษยชนคนดอนเมืองที่โรงเรียนวัดดอนเมืองทหารอากาศอุทิศทำให้เรารับรู้เรื่องราวดีๆของศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนเครือข่ายเขตดอนเมืองมากขึ้น
ฉันรักเธอเท่า ฟ้า ปรารถนา
ดีได้ประชาชนนะฮะมีส่วนสำคัญนะผู้ประกอบการนะฮะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่นะฮะได้ช่วยกันบูรณาการนะฮะในเชิงพื้นที่ที่จะแก้ไขปัญหาประชาชนนะฮะที่มีความเดือดร้อน
เราตระหนักถึงความเหลื่อมล้ำของประชากรความอยู่ดีมีกินการแก้ไขปัญหาด้านสาธารณูปโภคด้านยาเสพติดและโดยเฉพาะการศึกษาของบุตรหลานของประชาชนในพื้นที่เขตดอนเมืองพื้นที่ทำกิน
เพราะศูนย์ไกล่เกลี่ยจะช่วยพี่น้องที่มีปัญหาให้ยุติปัญหาลงได้ไวขึ้น
สาขาของโรงพยาบาลวชิระกำลังจะมีสาขาที่นี่ค่ะแต่อยู่ภายใต้
อ่า อ่า
กรุงเทพมหานครนะคะ ค่ะ
เขตดอนเมืองวันนี้มันก็เจริญขึ้นเจริญขึ้นในสายตาท่านนะ
ค่ะ ค่ะ
อนาคตจะเป็นไงต่อไปครับท่าน
เอ่อ โดยเฉพาะ เรื่องน้ำท่วมจะหมดไปเพราะตอนนี้เราทำถนนหนทางใหม่นะคะทำเขื่อนทำท่อระบายน้ำใหม่แล้วก็ปรับปรุงถนนซึ่งเป็นโครงสร้างหลักของกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับครับ
ปัญหาที่ร้อนแรงจะเย็นลงและอาจถึงขั้นสงบได้โดยง่ายโดยไม่สูญเสียอะไรเลย
พี่หลงรักน้อง ด้วยใจ
ตั้งแต่สมัยโบราณต้องอาศัยศาลาวัดเวลา
รัก
ชาวบ้านมีเรื่องเดือดร้อนอะไรเงี้ยก็จะให้หลวงพ่อเจ้าอาวาสช่วย ก็ถือว่าเป็นการไกล่เกลี่ยอย่างไม่เป็นทางการนะก็ก็ถือว่า วัดกับชุมชนก็จะต้องดำเนินการในด้านการช่วยเหลือประชาชนร่วมกันนั่นก็ ศูนย์ไกล่เกลี่ยของดอนเมืองเราเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญ
เรียกว่าร้ายจะกลายเป็นดีได้โดยการไกล่เกลี่ยที่ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆ
เราต้องปฏิบัติตัวให้อยู่ในกรอบศีลธรรมอบายมุขต้องละเป็นตัวอย่างที่ดีที่สำคัญคือความซื่อสัตย์สุจริตเป็นหัวใจสำคัญในการบริหารความซื่อสัตย์เป็นหัวใจ การบริหารงานทุกอย่าง คนถึงจะเชื่อถือเราแล้วก็ ส่วน ความรู้ความสามารถอะไรเนี่ยเป็นลำดับรองลงไป
การทำงานของบุคคลเหล่านี้เปรียบคล้ายกับจิตอาสาที่อยากช่วยให้สังคมร่มเย็นขึ้น
สุขกันเถอะเราเศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่าเกิดมาเป็นคน
วันนี้ทางกรมคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยเขาให้โอกาสเรานะคะให้โอกาสเราลงช่วยเหลือพี่น้องประชาชน มันจึงเป็นโอกาสที่ดีมากๆนะคะและโดยเฉพาะเนี่ยกับแก้วได้ทีมงานที่น่ารักมากนะคะซึ่งเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการทำจิตอาสาในครั้งนี้นะคะมันจึงทำให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะและลงช่วยเหลือประชาชนได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ
ผู้คนฐานะดีมั่งคั่งที่สุดก็คือเขต
สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่ามีสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านของหนังจีนยังคงใช้ได้ดีครับ
ขอให้เขตดอนเมืองจง พี่น้องในประเทศไทยจง ความขัดแย้งทั้งหลายทั้งปวงจง หมดไป
รักชาติรักแผ่นดินเทเราอยู่เรากินกันนะชมสี แล้วบ้านเมืองจะเจริญสุขขีท่าทุกถิ่นทุกที่สามัคคีร่วมใจในหลวงตรัสไว้ทำเถิดสิ่งดีๆโอ้โอ้ ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรีเห็นว่าศูนย์ไกล่เกลี่ยของคนดอนเมืองมีความสามัคคีที่จะช่วยผู้เดือดร้อนอย่างแท้จริงนะ <laughs> จะบอกให้
แล้วบ้านเมืองจะเจริญสุขขีท่าทุกถิ่นทุกที่สามัคคีร่วมใจในหลวงตรัสไว้